สวัสดีครับ พบกับเราอีกแล้วนะครับ ทีมงานเฉลิมสิริทรัพย์นะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตแปลงเกษตรโคกหนองนาโมเดลในพื้นที่ สิบหก ไร่นะครับ อยู่ที่อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีครับผม มาเดี๋ยวผมจะพา เพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปชมกัน อันนี้เราขุดมาได้ก็ สอง ปีแล้ว จะเข้า สอง ปีแล้วก็ปีกว่าๆนะครับนะ ก็ตามที่ทุกท่านเห็นนะขณะนี้ก็คือเรากำลังใช้โดรนบินรอบ นอกนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูรอบๆพื้นที่กันว่า เขาปลูกกันอย่างไรนะครับ คันล้อมนะครับ ตรงนี้เข้ามาแล้ว ตอนนี้คือหลุมขนมครกนะครับ อยู่ติดกับถนนนะครับนะ ส่วนมากแล้วการที่จะปลูกต้นไม้นะครับ แรกเริ่มก็คือต้องห่มฟาง แล้วก็พืชที่โตเร็วที่สุดก็คือต้นกล้วยนะครับ ปะดูกัน จะสังเกตว่า รอบบ่อรอบหลุมขนมครกนะครับ จะปลูกต้นกล้วยเป็นพี่เลี้ยง นะครับ ต้นไม้อื่นนะครับ ต้นไม้อื่นก็แซมแซมระหว่างไปนะครับ นี่ต้องยอมรับว่าแปลงนี้ของพี่แป๊วนะครับ ขายกล้วยนี่ก็ ครั้งหนึ่งนี่ก็เยอะพอสมควรนะครับ เพราะว่าต้นกล้วยนะครับ เป็นรายได้ แรกๆเลยในเวลาเราทำสวนเกษตรนะครับ มานะครับ ตรงนี้คือประตูทางเข้านะครับ อยู่ติดกับถนนดำเลยนะ แปลงของพี่แป๊วแปลงนี้ครับ สิบหก ไร่ ไปดูหลุม อ่า คลอง ไส้ไก่แบบฟรีฟอร์มนะครับ โค้งเว้าเหมือนงูนะครับ ซ้ายขวาเขาปลูกต้นกล้วยนะครับ ปลูกต้นไม้นะครับ อ่า คลองไส้ไก่ตรงนี้นะครับ กว้างอยู่ที่ ห้า เมตรนะครับ ลึกอยู่ที่ สอง เมตรนะครับ ตามมุมตามขอบก็จะมีหลุมขนมครกมีบ่อนะครับ ระหว่างการเชื่อมจุดหลุมขนมครกกับคลองไส้ไก่นะครับ ทุกครั้งเลยนะครับ ต้องมีสันแข็งนะ ต้องมีสันแข็ง ไม่งั้นน้ำมันจะลงหลุมขนมครกหมดนะครับ แต่ว่าตอนนี้น้ำมันเต็มอาจจะมองมองไม่เห็นสันแข็งนะครับ เดี๋ยวหลังจากนั้นเดี๋ยวผมก็จะพาดู ภาพมุมบนนะครับ จากสวน สิบหก ไร่ว่า สวยขนาดไหน อุดมสมบูรณ์ขนาดไหนนะครับ ดูเป็นตัวอย่างนะครับสำหรับหลายๆเจ้านะครับ ส่วนท่านใดนะครับที่อยากจะขุดโคกหนองนาโมเดลนะครับ ก็ ติดต่อกับเรานะครับ ทีมงานเฉลิมสิริทรัพย์นะครับ หรือเบอร์โทรศัพท์นะครับ ที่ผมทิ้งไว้ให้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่ เก้า ห้า หก ห้า สี่ นะครับ ยังอยู่นะครับ พาชมกัน พาชมความอุดมสมบูรณ์ของคลองไส้ไก่รอบๆพื้นที่นะครับ สามารถปล่อยปลาได้เลยนะครับ ตรงคลองไส้ไก่แล้วก็หลุมขนมครกนะครับ จะสังเกตว่าต้นกล้วยเนี่ยอยู่ตามแนวตลอดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมภาพมุมสูงนะครับว่าทั้งแปลงเนี่ย เป็นรูปร่างลักษณะอย่างไรนะครับ สวยขนาดไหน ไปดูกันพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ พื้นที่ สิบหก ไร่นะครับ แปลงนี้อยู่ที่อำเภอวังสามหมอนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ โดดเด่นเลยนะครับ ค่อยๆขึ้นมาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ก็อย่าลืมฝากฝากติดตามผลงานกันด้วยนะครับ กับทีมงานเรานะครับ เฉลิมสิริทรัพย์นะครับ รับขุด ออกแบบโคกหนองนาโมเดล นะครับ โดยทีมผู้เชี่ยวชาญนะครับ มีการอัปเดตมีการขุด แล้วก็ทางช่อง YouTube ของเราเฉลิมสิริทรัพย์นะครับ ติดตามผลงานทุกแปลงนะครับ ฝากกันด้วยนะครับ ลาไปกับภาพสวยๆนะครับ ภาพมุมสูง นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ